ลอยกระทงปีนี้อยากให้พิเศษแตกต่าง มาลองเดินทางกับ Royal Blossom 3 เมือง 3 มนต์ขลังการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท.ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเปิดโอกาสให้คุณสัมผัสความงามของเทศกาลลอยกระทงแบบไม่เหมือนใครบนเส้นทางรถไฟสุดหรู Royal Blossom นำเที่ยวคุณไปสู่ 3 เมืองประวัติศาสตร์เชียงใหม่ สุโขทัย ลพบุรีระหว่างวันที่ 3-6 พฤศจิกายน 2568 แต่นี่คือจุดที่คนพลาดกันมาก โปรแกรมนี้ไม่ได้แค่เป็นการเที่ยวธรรมดา แต่เป็นการผสมผสานความงามทางประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต และความโรแมนติกของเทศกาลลอยกระทงไง ว่าด้วยกันอย่างลงตัวราคาเริ่มต้น 16,990 บาทต่อท่านสำหรับตู้ Passenger Car และ 71,000 72,000 บาทต่อห้อง group car รวม 4 ท่าน ราคานี้คุ้มค่าไหม มาดูรายละเอียดกันเลย โปรแกรมนี้ครอบคลุมทุกอย่างที่คุณต้องการตั้งแต่ตั๋วรถไฟไป กลับบนขบวน Royal Blossom พร้อมพ่วงขบวนรถนอนปรับอากาศเจเวสสำหรับค้างคืนแรกบนขบวนรถไฟอาหารและเครื่องดื่ม 8 มื้อค่าบัตรเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวและอุทยานประวัติศาสตร์ทุกแห่งรวมถึงชมการแสดง light sound สุโขทัยรถบริการภาคพื้นที่พักโรงแรมตลอดเส้นทางและตั๋วที่ระลึกสุด พิเศษเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำของการเดินทางที่นั่งจำกัดเพียง 140 ที่นั่งเท่านั้น จองได้ที่สถานีรถไฟทั่วประเทศ หรือผ่านระบบ D-Ticket สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0962178458 คุณคิม และ 0942611009 คุณโยธิน หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ คลิก แต่คำถามที่น่าสนใจคือ โปรแกรมนี้คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายหรือไม่ คุณคิดยังไง มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นเถอะ